สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมที่เอยาคลินิกนะคะ วันนี้หมอก็มาแก้ชาอีกแล้ว คือเวลาที่คนเราอ่ะจะอยากปรับรูปหน้าเนาะ บางทีเราก็โบท็อกซ์กันไปแล้ว ไฮฟูกันไปแล้ว แล้วก็อาจจะร้อยไหม คือผ่านขั้นตอนจนหน้าเป๊ะ ทีนี้มันจะมีอีกปัญหาหนึ่งที่เราก็ควรจะ concern ไว้ด้วยนะคะ ก็คือว่าสภาพผิวหน้านะคะที่ดีในการที่จะแต่งหน้าได้ติดทน หรือว่าลงเมคอัพได้น้อยลง เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องปกปิดเยอะนะคะ ก็คือว่าแนะนำว่าเราก็ควรจะดูแลสภาพผิวหน้าให้ดีขึ้นด้วยนะคะ ก็ปัญหาหลักๆ ถ้าเกิดว่าอายุสักแบบ 25 ขึ้นไป บางทีนอนดึกนอนน้อยก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ารูขุมขนกว้างนะ ดูโทรมจังเลย ดูอิดโรยอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้เวลาแต่งหน้าก็รีบปิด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 แป้ง คอนซีลเลอร์ หรือว่าจะรองพื้น BB cushion ยังไงก็ยังแบบไม่สวยอะ่ะ เพราะว่าผิวเรามันอาจจะไม่ดี ทีนี้เราก็อยากจะให้วิธีในการดูแลผิวเนี่ยแบบจากภายในนะคะ ที่หมอจะใช้เป็นประจำก็จะเป็นเรื่องของการเติมสารไฮยาเข้าไปที่ผิวให้มันชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ มันจะได้ดูแบบยืดหยุ่นดี แล้วก็ดูเด็กลงนะคะ รูขุมขนก็จะกระชับขึ้น ที่หลักๆแนะนำเลยก็จะเป็นในกลุ่มของพวก xDNA อันนี้เนี่ยสามารถทำได้ง่าย แล้วก็ทำอาจจะต้องบ่อยนิดนึง เพราะว่าตัวโมเลกุลจะเบาบาง ก็จะทำสักเดือนละครั้งนะคะ บางทีเด็กๆ เด็กนักศึกษาอะไรเงี้ยมาทำ xDNA เดือนละครั้งเงี้ยผิวก็จะแบบดูอิ่มฟูดูเติมเต็มอิ่มขึ้นนะคะ แต่บางคนบอกไม่มีเวลามาบ่อยอะหมอทำไงดีอะไรเงี้ย หมอก็แนะนำว่าอาจจะเป็นในกลุ่มพวก PDRN นะคะ ที่ว่าจะช่วยทำให้ผิวมันดูแบบเต็มอิ่ม แล้วก็ซ่อมแซมถึงระดับโมเลกุลด้วย DNA เลยนะคะ ก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ที่เดี๋ยววันนี้หมอจะทำให้ดูนะคะ คือฉีดง่ายๆเลยก็คือฉีดทั่วหน้า ตัวนี้ก็อยู่ได้ประมาณ 4-6 เดือนนะ ก็ไม่ต้องมาเจอกันบ่อย อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่ม Skin Booster ที่หมออาจจะเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ก็คือว่า Skin Booster ก็เป็นการเติมน้ำให้ผิว ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ผิวฉ่ำน้ำ แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้น แต่งหน้าได้ติดทนขึ้นนะคะ ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งว่าอยากจะลองดูแลผิว นอกจากหน้าจะเป๊ะแล้วผิวก็ต้องดีด้วย จะได้ไม่ต้องรองพื้นเยอะ ไม่ต้องแบบว่าปกปิดอะไรเยอะแยะ ไม่ต้องคอนซีลเลอร์เยอะหรือ primer อะไรเยอะแยะ เราก็สามารถที่จะโชว์ผิวเปลือยผิวได้เลย เพราะว่ารูขุมขนก็กระชับขึ้น หน้าก็เนียนขึ้น เรียบเนียนขึ้นนะคะ ก็จะได้สวยกันตั้งแต่ผิวหน้าจนถึงรูปหน้าด้วยนะคะ
หายละ อ๋อที่ใส่ดนตรีเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้เสร็จขั้นตอนการฉีดหมดแล้วนะ เมื่อกี้หมอฉีดในส่วนของไฮยานะคะ แล้วก็ส่วนของ PDRN ก็หลังฉีดก็จะไม่มีรอยอะไรมาก ไม่มีเขียวไม่มีช้ำ มีแค่รอยเข็มนิดเดียวตุ่มๆนิดหน่อย ซึ่งเดี๋ยวประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็หายค่ะ แล้วก็กลับไปบ้านหมอก็จะล้างหน้าแต่งหน้าอะไรได้ตามปกติเลย เมื่อกี้จะเน้นเป็นพิเศษก็คือจะเน้นตรงพวกแนวรูขุมขนตรงนี้นะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้แบบว่าดูกระชับขึ้นดูเล็กลงนะคะ ทีนี้เนี่ย ฉีดแล้วเนี่ยผลข้อดีของมันก็คือว่าเนื่องจากว่าสารที่เราฉีดเนี่ยมันจะเป็นสารไฮยาแล้วมันก็จะมีพวก antioxidant นะคะ แล้วก็มีวิตามินต่างๆเนี่ย ให้กับผิวเนาะ เพราะนั้นผิวจะดูอ่อนเยาว์ขึ้น แล้วก็ดูขาวใสขึ้นนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดคนไหนที่แบบเป็นรอยสิวหนักๆ รอยดำๆหนักๆเนี่ยอาจจะต้องเป็นเลเซอร์ควบคู่ด้วยเนาะ เพราะตัวนี้มันเป็นการเพิ่มคุณภาพผิวให้ดูดีขึ้นนะคะ ดูเด็กลง พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็หน้าก็จะ ใสๆอ่ะ แบบว่ามันจะแบบเหมือนโชว์หน้าสดได้ เปลือยหน้าได้แบบไม่อายใครอะไรเงี้ยเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากจะมาทำก็เข้ามาปรึกษาก่อนดีกว่า จะได้ดูผิวหน้าจริงด้วยนะคะ เดี๋ยวหมอจะ อัปเดตพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งว่าหลังฉีดเนี่ยไม่บวมไม่ช้ำไม่อะไร ถามว่าเจ็บไหมก็ไม่เจ็บนะ แบบทนได้ เพราะว่าตะกี้ทายาชาก่อน แล้วก็อาจจะมีเจ็บตรงแนวกระดูกนิดเดียว ตรงนี้นิดเดียว แต่ว่ามันแบบทนได้อะเพราะว่าเข็มมันขนาดเล็กมากเลยนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราดูกันใหม่ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Hello Hello Good morning ค่ะ ยามเช้านะคะ ก็พลีชีพหน้าสดตามสัญญาเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราทำ2โปรแกรมไป ก็คือเราฉีดตัว PDRN แล้วก็ตัว Hya XDNA นะคะ ที่หน้าเนาะ ก็คือว่าปัญหาของหมอเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าคืออายุก็ 38 แล้วอะแล้วก็รูขุมขนก็จะกว้างนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบโชว์หน้าสด เพราะว่าต้องออกกำลังกายยามเช้า บางทีเข้าฟิตเนสอะไรพวกเนี้ยเนาะ ก็เลยอยากจะให้ผิวมันดูแบบเด้งขึ้นนะคะ ดูเด็กลง หมอก็เลยเลือกโปรแกรมนี้ ทีนี้เนี่ยอธิบายก่อนว่า 2 โปรแกรมนี้เนี่ยมันช่วยอะไรนะคะ ในตัวของ XDNA Hya เนี่ยมันจะช่วยในการเติมเต็มผิว แล้วก็เหมือนกับ rejuvenation ผิวอะค่ะ ให้มันดูแบบว่าดูเด็กลง แต่ถ้าในส่วน PDRN เนี่ยมันจะเป็นการซ่อมแซมระดับเซลล์ผิวระดับ DNA นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเหมือน healing เซลล์ผิวเก่าที่มันพังเสื่อมสภาพเนี่ยให้มันแบบว่า active แล้วก็ดีขึ้นนะคะ ก็ดูสดใสขึ้น เพราะนั้นมันก็จะได้ทั้ง2กลไกเลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูเนาะว่าตรงไหนที่มีรอยอะไรไหมนะ ไม่บวมแน่นอน 12 ชั่วโมงหลังฉีด เมื่อวานก็ไม่ได้ทายาหรือว่ากินยาอะไรที่เป็นพิเศษนะคะ ไม่ต้องกินยาแก้อักเสบอะไรก็ดูแลตัวเองตามปกติล้างหน้าปกตินะคะ พอเช้ามาก็จะเห็นรอยเขียงนิดหน่อย 2-3 จุด ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยว 2-3 วันก็จะหายไปนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็คือว่ารอยนี้ก็สามารถแต่งหน้าทาแป้งปกปิดได้บางๆนะคะ ก็คือจะมองไม่เห็นละเนาะ ทีนี้เนี่ยความรู้สึกก็คือจะรู้สึกผิวเต่งขึ้นแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าใสขึ้นนะคะ คนไข้ที่ทำไปเนี่ยที่หมอแนะนำให้ทำเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่าเอ้ยมันดูเด้งขึ้นนะประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี่ยเพื่อนจะทักว่าเอ๊ะไปทำอะไรมา ก็ไม่ได้ศัลยกรรมไม่ได้ทำอะไรแต่รู้สึกว่าหน้าเด้งขึ้น อันนี้เนี่ยเขาก็ฟินแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มาลองกันว่าบางคนเนี่ยมีปัญหารูขุมขนกว้างแล้วแบบเบื่อเลเซอร์ทำแล้วก็ชักช้าเห็นผลช้าจังเลย คือไม่ใช่เลเซอร์ไม่ดีนะ คือดีแต่ว่าอาจจะต้องรอนิดนึง แต่บางคนเขาแบบเลเซอร์แล้วเอ้ยมันช้าจังก็อยากจะใช้วิธีที่มันเร็วขึ้นมาช่วยกันเนี่ยก็ใช้เป็นตัวฉีดเนี่ยก็เร็วดีนะคะ